บ้านโนนงิ้ว หมู่ที่ 4 ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดสุรินทร์ ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ประมาณ 40 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ 4,023 ไร่ มีประชากรอาศัยอยู่ทั้งสิ้นจำนวน 171 ครัวเรือน ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก โดยหมู่บ้านแห่งนี้ในอดีตเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา ได้ทำการเกษตรด้วยการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิต ซึ่งมีต้นทุนการผลิตสูง แต่ราคาผลผลิตตกต่ำ ส่งผลให้เกษตรกรที่นี่ประสบปัญหาหนี้สิน และเริ่มประสบปัญหาด้านสุขภาพ จากการใช้สารพิษทางการเกษตร และปัญหาสภาพธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรม จนมาถึงจุดเปลี่ยนในปีพุทธศักราช 2558 สภาผู้นำชุมชนบ้านโนนงิ้ว ได้เริ่มทำการสำรวจข้อมูลชุมชน เพื่อนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา และหาทางออกร่วมกัน ผ่านเวทีประชาคมของหมู่บ้าน
ปัญหาและอุปสรรคในการรวมกลุ่มของพวกเราก็คือความเชื่อ ความมีอคติการยึดติด ของความเชื่อแบบเดิมๆ เราก็เริ่มต้นค่อยๆเปลี่ยน เปลี่ยนที่ง่ายที่สุดก็คือเปลี่ยนที่ตัวเราเอง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ และผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนความเชื่อ เพราะเราเชื่อว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน เราก็เปลี่ยนจากตัวเอง ให้เป็นผู้ให้ ให้ความจริงใจ ให้ความรู้
จากนั้นสภาชุมชนได้เริ่มทำการศึกษาแนวทางในการหวนกลับไปทำการเกษตรอินทรีย์วิถีธรรมชาติ ตามแนวทางพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 และนำไปสู่การปฏิบัติจริงอย่างเป็นรูปธรรมในปีพุทธศักราช 2560 โดยมีเกษตรอำเภอจอมพระ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส และองค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆ คอยเป็นพี่เลี้ยงให้การส่งเสริมและสนับสนุนด้านองค์ความรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งทุน ตลอดทั้งปัจจัยการผลิตต่างๆ ในกระบวนการผลิตไปจนถึงกระบวนการขายและการตลาด โดยเริ่มต้นจากการทดลองทำนาเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ 218 ไร่ ของกลุ่มสมาชิกสภาผู้นำชุมชน 121 ครัวเรือน ผลปรากฏว่า เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตรวมจากปีละ 29 ล้านบาท เหลือเพียงประมาณปีละ 14-15 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 40-50 ต่อปี อีกทั้งยังสามารถขายผลผลิตข้าวอินทรีย์ได้ในราคาที่สูงกว่าราคาตามท้องตลาดทั่วไป โดยมีบริษัทเอกชนมาทำสัญญาบันทึกข้อตกลงรับซื้อผลผลิตข้าวอินทรีย์โดยตรงจากกลุ่มเกษตรกรเป็นระยะเวลา 30 ปี โดยในแต่ละปีเกษตรกรสามารถผลิตข้าวอินทรีย์ขายให้เอกชนได้ปีละ 464 ตัน หรือคิดเป็นรายได้มูลค่ากว่า 8.3 ล้านบาทต่อปี จากผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมเชิงประจักษ์ทำให้เกษตรกรเกิดความตระหนัก และได้มีการขยายผลการทำการเกษตรอินทรีย์จากพื้นที่สมาชิก 218 ไร่ เป็น 2,215 ไร่ในปัจจุบัน ในด้านเศรษฐกิจสภาชุมชนได้มีการกำหนดให้สมาชิกมีการรวมกลุ่มทางการเงิน โดยมีกิจกรรมการออมเงินของสมาชิกจำนวน 168 ราย จาก 171 ครัวเรือน มียอดเงินออมหมุนเวียนในชุมชนมากกว่า 10 ล้านบาทต่อปี และมีสมาชิกที่มีกิจกรรมจดบัญชีครัวเรือนอย่างสม่ำเสมอจำนวน 79 ราย และผลจากการรวมกลุ่มทางการเงินดังกล่าวทำให้เกิดกองทุนหมุนเวียนในชุมชน ส่งผลให้สมาชิกมีแหล่งกู้ยืมสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและผลกำไรร้อยละ 20 จะถูกนำไปกระจายเป็นสวัสดิการให้แก่สมาชิกในชุมชนในรูปแบบต่างๆ โดยการดำเนินงานต่างๆ อยู่ภายใต้การตรวจสอบความโปร่งใสของสภาชุมชนและสมาชิกในชุมชน ในด้านการส่งเสริมการประกอบอาชีพ สมาชิกในชุมชนได้มีการรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มอาชีพ และสร้างธุรกิจชุมชนดังนี้ กลุ่มเกษตรอินทรีย์ โรงสีชุมชน กลุ่มไก่ไข่อินทรีย์ กลุ่มผ้าไหมทอมือ กลุ่มผู้เลี้ยงโคกระบือ กลุ่มผู้เลี้ยงสุกร โดยกระบวนการผลิตสินค้าชุมชน ได้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ มาใช้เพื่อพัฒนากระบวนการผลิต ปรับปรุงคุณภาพ และเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ กระบวนการผลิตสินค้าทุกขั้นตอน ผ่านการตรวจสอบและรับรองคุณภาพมาตรฐาน โดยหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ส่วนด้านการตลาดและการขาย มีการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงกลุ่มลูกค้า ผ่านสื่อโทรทัศน์และโซเชียลมีเดียต่างๆ ด้านสังคม ชุมชนบ้านโนนงิ้ว มีภูมิปัญญาที่โดดเด่น ด้านการทำเกษตรอินทรีย์ การปลูกข้าวอินทรีย์ ถือเป็นอาชีพและรายได้หลักของคนในชุมชน รองลงมาคือภูมิปัญญาด้านการทอผ้าและการทำปศุสัตว์ ซึ่งเป็นอาชีพเสริมจากการทำนาทำให้ชุมชนบ้านโนนงิ้ว ได้รับการคัดเลือกจากอำเภอจอมพระให้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าการเกษตร ประจำอำเภอในปีพุทธศักราช 2557 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชน และแหล่งศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และแบ่งปันองค์ความรู้ให้แก่บุคคลภายนอก โดยศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศมากกว่า 100 คณะต่อปี และเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ธกส.นำกลุ่มลูกค้าจากต่างพื้นที่มาศึกษาดูงานด้านเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นอีกช่องทางในการจำหน่ายผลผลิตสินค้า และบริการที่สร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชน ปราชญ์ของหมู่บ้านที่ได้รับการเชิดชูยกย่องได้แก่ นางรจนาศรีวันทา รางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพทำนาประจำปี 2563 ด้านสิ่งแวดล้อม เกษตรกรที่นี่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณีที่โดดเด่นของหมู่บ้านนี้ได้แก่ ประเพณีบุญบั้งไฟ หรือบุญเดือน 6 ซึ่งเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี มายาวนานกว่าค่อนศตวรรษบ้านโนนงิ้ว เป็นชุมชนที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน ที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาชุมชน สภาผู้นำชุมชน และสมาชิกส่วนใหญ่ เป็นตัวแทนของจิตอาสาในชุมชน เช่น ปราชญ์ชุมชน อสม.เป็นต้น
จุดเด่นของชุมชนแห่งนี้นะครับก็จะเป็นชุมชนเกษตรอินทรีย์ได้รับรอง มาตรฐานธกส.ก็มองเห็นตรงนี้นะครับก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดตั้งเป็นชุมชนอุดมสุขนะครับชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงของธนาคารนะครับก็ได้ผลักดันให้ ชุมชนมีความเข้มแข็งนะครับก็มีการรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ของธกส.นะครับส่งเกษตรกรลูกค้าธนาคารนะครับเข้าอบรม นะครับ โดยทางวิทยากรที่ศูนย์ที่นี่นะครับก็ได้ให้ความรู้เกษตรกรลูกค้านะครับเป็นนับพันรายดูแล้วนะครับทางชุมชนก็มีความเข้มแข็งนะครับมี ความสามัคคีนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเกษตรกร ลูกค้าของธนาคารนะครับในอำเภอจอมพระ